นี่มาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆชมนะครับ ชุดนี้ส่งหลังสงกรานต์นะครับอดใจรอนิดๆนะครับ สงกรานต์รถไม่วิ่ง ชุดนี้มีเจ็ดตัวเป็น ลูกพ่อเป็น ลูกชายเจ้าสาอิวนะครับสาอิวทับทิมแดงมณีแดงเพชรดำแม่เป็น ลูกสาวเทากองบินนะครับเทากองบินยอดมงคลขาวลานนะครับมีเจ็ดตัวนะกำหนดส่งหลังสงกรานต์นะครับอดใจรออีกนิดครับ มีเจ็ดตัวบึกบึกครับกระดูกโครงสร้างสวยงามครับ จับยาวสองท่อนทุกตัวครับ ข้อนี้ให้ลูกสวยครับ พามาดูชุดต่อไปครับ นี่ก็เจ้าลูกชายเจ้าดำลือลั่นนะครับกำลังจะเข้าเข้าผสมกันอยู่ครับ อันนี้เป็นแม่ฝากผสมครับ ของลูกค้าครับ จัดให้ไปครับ เนี่ยครับ เข้าไปใกล้ไม่ได้มันเตะครับ แม่นี้ก็อีกไม่นานก็คงได้เห็นนะครับ แม่นี้เป็น ลูกสาว เจ้ามดตะนอยนะครับสามเอี่ยวเข้าผสมกับลูกชายเจ้าสายุนะครับอันนี้ได้แปดใบอีกไม่นานคงได้เห็นนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ ชุดนี้เป็นชุดที่นำมาพัฒนานะครับ มาจากเพชรนำโชคฟาร์มขอนแก่นของเสียเปิ้ลนะครับ เป็นลูกตัวผู้เป็นลูกชาย เจ้าโชคชัยแชมป์สามล้านสามสองสนามสองสมัยซ้อนครับ ตัวเมียหนึ่งตัวนี้เป็นลูกสาวเจ้ายอดแสนชัยนะครับ ตัวเทาเป็นลูกสาวเจ้า โชคชัยนะครับ แชมป์สามล้านสามสองสนามสองสมัยซ้อน กับลูกสาวเจ้าหลังเขานะครับแม่เบอร์หนึ่งนะครับแม่นี่ เป็นอนาคตแม่พันหลักนะครับยังบึกนึงนึกว่าตัวผู้นะครับ ยังสวยมาดูที่เด็ดนะครับ ที่เด็ดอีกตัวครับต้องแยกกันไว้ ไม่งั้นตีกัน กัดหลังพังหมดตัวนี้เป็นลูกสาว เจ้าเพชรแท้นะครับ เจ้าเพชรแท้ที่ชนสี่ล้านสี่นะครับ เจ้าเพชรแท้บวกเขียวมรกตนะครับแม่นี่ที่เด็ดอย่างสวยเลยครับ ตั้งชื่อไว้แล้วครับ แม่เพชรมรกตนะครับเพชรแท้บวกเขียวมรกต แม่นี้เสียเพื่อนบอกว่าทีเด็ด ให้มาด้วยกันครับสวย นางพญาเลยนะครับตัวนี้ ชุดนี้สั่งจองเข้ามาได้นะครับ ชุดนี้เป็น ลูกสาวเจ้าหลังเขานะครับ หลังเขาธิดาสวรรค์ สาลอยลูกเทพโอรสสวรรค์นะครับ แม่ทีเด็ด ข้อเดียวพ่อแม่เดียวกันกับเจ้าฉลามขาวนะครับ ฉลามขาวที่ชนสองล้านสองของเพชรนำโชคนะครับชนะสองล้านสองตอนนี้ตายไปแล้วครับ แม่นี้ทีเด็ดนะครับแม่พันหลักเบอร์หนึ่ง สมกับ ลูกชายเจ้าสายนะครับ มีทั้งหมดสิบตัวสนใจก็ทักมาราคาเบาหลังสงกรานต์นะครับ แม่นี้ก็ทีเด็ดอีกแม่หนึ่งนะครับ แม่นี้เป็นลูกสาวสุดใจนะครับ สุดใจบวกดำเอสโซนะครับ แม่นี้มีเจ็ดตัวนะครับ แบ่งทุกตัวนะครับ สนใจทักมาราคาเบาๆ อีกเดือนหนึ่ง น่าจะส่งได้แล้วนะครับ พฤษภาน่าจะส่งแล้วเนี่ย มีแต่ตัวแข็งแรงครับ วัคซีนครบ ไม่ต้องกลัวนะครับ นี่ก็ทีเด็ดอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นลูกชายเจ้าเพชรแท้นะครับ เพชรแท้ ขวัญใจสุดใจนะครับ เนี่ย อภินันทนาการจากเสียเปิ้ลนะครับ เพชรนำโชค อันนี้อนาคต พ่อพันธุ์หลักแน่นอนครับ เห็นตีแล้ว ไม่หาหัวครับ พัฒนากันไปครับ นี่เหลือตัวเดียวนะครับ เหลือตัวเดียว พ่อเขาเป็น ตำเนื้อรั่นดำจกก่อนนะแม่เป็น ลูกสาวเจ้าหลังเขานะครับ หลังเขาธิดาสวรรค์นะครับ เหลือตัวเดียวครับ แบงครับเป็นตัวเมียนะครับ ใครชอบสนใจทักมา สุดท้ายก็คือ แม่นี้นะครับ แม่นี้ทีเด็ดนะครับ คู่เกิด ลูก ตัวคู่เกิดตัวที่เป็นพ่อพันธุ์ดาวรุ่งตอนนี้ครับ แม่นี้เป็นลูกสาวเจ้าซาอิวนะครับ ซาอิวทับทิมแดงมณีแดงเพชรดำ อย่างนางพญานะแม่นี้มีเจ็ดนะครับ มีแต่บึกๆครับสนใจทักมาแบ่งปันกันไปพัฒนาครับราคาเบาๆ สวยทุกตัวครับแบ่งทุกตัว ไม่มีตำหนินะครับไม่มีนิ้วเก ให้ลูกดีมากเลย ให้ลูกแม่นี้ผสมกับ ลูกชาย เจ้ามายาลาบนะครับมายาลาบนี่ส่งคืนให้เสียเปิ้ลเลยนะครับ เสียเปิ้ลรับตัวกลับคืนไปที่ฟาร์มเลยนะครับ มีแต่สวยๆนะครับทักมาได้ครับ สนใจ ตัวไหนพ่อไหนแม่ไหนทักมาได้นะครับศูนย์ เก้า สาม สาม แปด สี่ เก้า ห้า เก้า เจ็ดครับ ฝากติดตามด้วยครับ